สวัสดีค่ะ ตอนนี้หมีเป็ดอยู่ที่ห้องอาหารจีนซุยเซียนนะคะ โรงแรมแลนด์มาร์คกรุงเทพนะคะ อยู่ใกล้กับ บี ที เอส นานานะ วันนี้เรามากินบุฟเฟ่ติ่มซำกัน บุฟเฟ่ติ่มซำมื้อเที่ยงนะคะ ถ้าเป็นมื้อเย็นเนี่ยจะเป็น à la carte นะ เฉพาะวันจันทร์ถึงเสาร์ ถ้าจองผ่าน ไลน์ Official ของโรงแรมเนี่ย จะได้ราคาพิเศษ ปกติราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสอง ตอนนี้ลดเหลือ หนึ่งพัน บาทสุทธิรวมเครื่องดื่มแล้วด้วยนะคะแล้วก็ได้เมนูพิเศษด้วยนะคะ มีให้เลือก ห้า อย่างก็คือ คะน้าน้ำมันหอย หมูกรอบ หมูแดง ไก่แช่เหล้า อ๋อ เป็ดย่างนะคะ ชิมเมนูพิเศษนะคะ ถ้าจองผ่านไลน์นะ หมูกรอบจ้า เนื้อนุ่ม ชิ้นใหญ่สะใจ หนังบางกรอบทน มีรสชาติอยู่แล้วนะคะ เค็มมันอ่อนๆในตัวนะ ถ้าจิ้มกับซอสเนี่ย จะมีความหวานอมเค็ม แล้วก็จะหอมเครื่องเทศที่คล้ายๆน้ำเป็ดย่าง จะมีกลิ่นเต้าเจี้ยวหมักเล็กๆ ต่อมาชิมผัก อืม อร่อยเนาะ อืม ผัดผักจานนี้อร่อยมากเลย กรอบไม่เหม็นเขียวนะคะ ดี ถ้าเราสั่งผักแล้วก็กินคู่กับติ่มซำมันก็ไม่เลี่ยนดีนะ อืม ถ้าใครชอบสั่งได้เลย ต่อมาชิมเมนูพิเศษ อีกอย่างหนึ่งก็คือไก่แช่เหล้านะคะ ไก่แช่เหล้าคือเนื้อละเอียดนุ่มแต่ว่าแน่นนะคะ หอมเหล้าชัดแต่ว่ากลิ่นเหล้าเขาอ่ะไม่ใช่กลิ่นเหล้าแบบฉุนๆแรงๆแบบกึกอย่างนั้นนะ เป็นเหล้าจีนที่ละมุนขึ้นมาอีกสเต็ปหนึ่งอ่ะ ต่อมาชิมเป็ดย่าง เป็ดจะรสค่อนข้างอ่อนนะคะ แต่ว่าเนื้อแน่นกว่าไก่ละเอียดเหมือนกัน ตัวหนังเนี่ยคือทีเด็ดจะมีความกรอบแล้วก็กรึบๆนิดๆ เหมือนว่าผ่านการย่างมาแล้วอะ แล้วก็จะมีไขมันในหนังเป็ดละลอยออกมา แต่รสอ่อนแค่นั้นเอง ต้องกินกับน้ำจิ้ม ตัวมาหมูแดง หมูแดงนี่คือหอม แล้วก็จะมีส่วนที่ติดมันเยอะ คนชอบหมูติดมันน่าจะชอบอันนี้นะ ติ่มซำเนี่ยจะมีเมนูพรีเมียมให้เลือกได้เพิ่มอีกท่านละหนึ่งรายการนะคะ มีระหว่างขนมจีบกุ้งพิเศษซอส X O ก๋วยเตี๋ยวหลอดกุ้งกรอบ ฮะเก๋าหมึกดำไข่ปลาแซลมอน กรรเชียงปูทอดซอสไข่เค็ม ขนมจีบปูนึ่งนมสด เราก็ต้องชิมเมนูพรีเมียมก่อนนั่นก็คือ ขนมจีบกุ้งพิเศษซอส X O กุ้งเยอะมาก กรอบกรุบกรับ หอมพริก หวานอมเค็ม เผ็ดกำลังดีแบบกินแล้วไม่สำลักอะค่ะ กินได้เรื่อยๆ ดี อันนี้มาวินเลย กรรเชียงปูซอสไข่เค็มนะคะ เขาจะเป็นกรรเชียงปูแล้วก็ห่อด้วย dim sum ที่ผสมเนื้อ ปูเนื้อกุ้งอยู่ในนั้น แล้วก็ไปทอด แล้วก็ราดด้วยซอสไข่เค็ม ซอสไข่เค็มก็จะมีความเค็มมันหอม แล้วก็มีเนื้อปูเนื้อหมูกรุบกรับกรอบนอกนุ่มใน เดี๋ยวหมีเป็ดจะทิ้งลิงก์ไว้สำหรับดูเมนู แล้วก็ลิงก์สำหรับจองราคาพิเศษเอาไว้ให้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะคะ ชิมฮะเก๋าหมึกดำ ไข่ปลาแซลมอน ฮะเก๋าหมึกดำนี่จะมีกลิ่นหอมของทะเลอ่อนๆเข้ามา แล้วไส้ก็กุ้งแน่นเหมือนเดิมนะคะ แป้งหนึบๆเนาะ ไม่เละด้วย อันนี้ก็ดี ว้า ต่อมาขนมจีบปูนึ่งนมสด ชิมจ้า เนื้อปูข้างบนเนี่ยจะมีความหวานมันอ่อนๆจากนมสดที่นึ่งมานะคะ แล้วก็กุ้งเยอะเหมือนเดิม แป้งฮะเก๋าจะมีความ นุ่มหนึบนิดๆไม่เละ ที่นี่แป้งฮะเก๋าดีมาก แต่ปูมันไม่ชัดเท่าปูกรรเชียงเนอะ ปูนึ่งนมสดเนี่ยก็จะมีความนมสดเข้ามามากกว่ากรรเชียงปูทอดซอสไข่เค็มนะคะ ต่อมาก๋วยเตี๋ยวหลอดกุ้งกรอบ กุ้งเยอะ แล้วเขาจะมีรสสัมผัสของเส้นก๋วยเตี๋ยวนุ่มละลาย แล้วก็มีความกรอบของแป้งที่ทอดรองเข้าไปอีกชั้นหนึ่ง ได้สองรสสัมผัส แล้วก็เจอกุ้งกรอบๆกรึบๆข้างใน ราดมาด้วยซีอิ๊วที่มีความเค็มหอมหวาน กลมกล่อมดีเหมือนเดิม ทีนี้มาชิมเมนูบุฟเฟ่ต์ติ่มซำปกติที่อร่อยมากเหมือนกัน เมนูที่เราชอบก็คือขนมจีบกุ้ง ฮะเก๋าผักโขมอบชีส แล้วก็สาหร่ายห่อกุ้งเนาะ ซาลาเปาลาวาก็ดีค่ะ ก๋วยเตี๋ยวหลอดก็อร่อยเหมือนกัน เผือกทอดนี่ก็คือกรอบเบานะคะ เนื้อข้างในมีเผือกนุ่มละลาย แล้วก็เป็นไส้หมูแดงที่หอมหมูแดงหวานๆนิดๆนะ กุ้ยช่ายทอดอร่อยมาก มาแล้วควรรีบกินเลย กุ้ยช่ายเยอะ ซุป ซุปสามอย่างวันนี้อร่อยทั้งสามอย่างเลยค่ะ ซุปเยื่อไผ่จะหอมหวานน้ำซุปกระดูกหมูนะคะ มีเยื่อไผ่เยอะมาก ซดเบาๆเพลินๆเนาะ ถ้าเป็นซุปเสฉวนทะเลเนี่ยจะมีเครื่องทะเลมาให้ด้วย มีหอยเชลล์ มีกุ้งแล้วก็ปลาหมึก รสจะเปรี้ยวเผ็ดเอาไว้ตัดเลี่ยน ซุปกระเพาะปลาอร่อยมาก กระเพาะปลาชิ้นใหญ่ หอมน้ำมันงาด้วย จานข้าวและก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเลือกได้หนึ่งอย่างนะคะ ข้าวผัดหยางโจวก็จะมีเนื้อกุ้งหมูแดงอยู่ในนั้นด้วยเม็ดนุ่มร่วน รสหวานอมเค็มอ่อนๆ นวลๆ คนชอบข้าวผัดน่าจะชอบอันนี้นะ อีกจานหนึ่งก็คือ บะหมี่ผัดเป็ดย่าง เป็นเส้นหมี่ผัดที่รสเค็มอมหวานอ่อนๆ กลมกล่อม หมี่ค่อนข้างชุ่มฉ่ำด้วย แล้วก็อร่อยตรงเนื้อเป็ดย่างที่เสิร์ฟมาคู่กัน เส้นใหญ่ราดหน้าทะเล อันนี้หอมกระทะด้วยนะคะ แล้วก็มีเครื่องทะเลมา มีหอยเชลล์ มีกุ้ง มีปลาหมึก แล้วก็มีเนื้อปลาทอดด้วย แต่จานก็ประมาณหนึ่งเหมือนกันนะ
โอเค
โอเค
อืม เริ่มจากเมนูพิเศษก่อน
ฮะ
ที่เลือกได้คนละหนึ่งอย่างจากห้าเมนูใช่ไหม
อือฮึ
ชอบกุ้งซอส X O
ขนมจีบกุ้งพิเศษซอส X O ใช่
อืม
ชอบเหมือนกัน
ก๋วยเตี๋ยวหลอดกุ้งกรอบ
ใช่
อืม
ฮะเก๋าหมึกดำไข่ปลาแซลมอน
ก็ประมาณนี้สามอย่าง
สามอย่างชอบมาก
สามอย่าง
กรรเชียงปูก็ดีค่ะ ถ้าคนชอบของทอดเนาะอืม
อ่าใช่
แล้วก็เมนูที่จองผ่านไลน์ห้าเมนูพิเศษ
หมูกรอบกับเป็ด
ไก่แช่เหล้าก็ดี ฉันชอบไก่แช่เหล้านะ
อืมเหรอเหรออืมอืม
เนื้อมันนุ่มละเอียด
ใช่แต่มันใหญ่นะมันอิ่มอ่ะ
เออ มันก็อิ่มจริงเนาะ
ใช่เพราะฉะนั้นเราแนะนำผักคะน้าฮ่องกงหมูกรอบแล้วก็เป็ดย่าง
ก็ต้องเลือกเนาะ นะ แล้วแต่คนชอบ
อืมอืมส่วนหมูแดงเขาจะอาจจะเป็นบางชิ้นก็ได้มันจะมีความติดมันหน่อยนึงทำให้ทำให้ตอนนั้น
อืม น่า เขาน่าจะตั้งใจใช้หมูติดมัน ให้มันแบบฟินฟินละลายละลายถ้าคนชอบหมูติดมันก็เลือกหมูแดง
อ่า อ่าก็เป็นไปได้ อืม
เมนูข้าวและเส้น
อืมอ
ราดหืน้าทะเลแต่จานใหญ่นะแต่ว่าเส้นหอมกระทะ
ม อืม อืม
ซุปกระเพาะปลา
เยื่อไผ่ครับ
และเสฉวนก็ตัดเลี่ยนนะคะ อร่อยทั้งสามอย่างอ่ะอันนี้เลือกได้ง่ายๆ
อ่าใช่แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่ชอบเลยขนมจีบ
แล้วเมนูทั่วไปก็แนะนำขนมจีบกุ้ง เมนูที่มีกุ้งทั้งหลายอ่ะดีมาก กุ้งเยอะอัดแน่นกรอบกรึบนะคะ ขนมจีบกุ้งสาหร่ายห่อกุ้ง
อ่าแล้ว อืม
กุ้งซอสสามรส
ซาลาเปาลาวา
ฟองเต้าหู้ห่อกุ้งทอด ก็ดีเหมือนกันนะ
อืมแล้วขนมผักกาดอะเป็นไง
ไม่กล้าชิม
<laughs>
กลัวกลัวกลัวว่ามันกลัวไม่อร่อยแล้วหน้าตาจะ ไม่ต้องชิมก็ได้แกทำไมแกต้อง
ก็ปกติก็ชอบกินขนมผักกาดนี่
ใช่แต่หมายว่าเคยกิน
เฮ้ยมันกรอบนี่
อืม กุ้งแห้งกับไชเท้าที่ชัดกว่านี้นิดนึง ราคานี้รวมเครื่องดื่มและของหวานแล้วนะคะ
ของหวานล่ะ
บัวลอยน้ำขิงเขาอะตัวน้ำขิงเผ็ดชัด แล้วก็ไม่หวาน ความหวานจะอยู่ที่ไส้งา กินคู่กับแป้งบัวลอยที่มันนุ่มละลายอะมันเข้ากันมาก
กลับบ้าน
สรุปได้เรื่องไหมเนี่ย
ได้เรื่อง
ได้เรื่องเนาะ
อืม
มาเลยใครชอบกุ้งเน้นๆเต็ม
ใช่ข้อดีของเขาก็คือติ่มซำเขาให้กุ้งเยอะมาก
ๆนะคะสำหรับวันนี้มีเป็นต้องลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ บาย.